<laughs> เบิ่งค่ะ ไปแล้วนะคะ ร้านของเราไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ นี่พามาดูความทรงจำเนาะค่ะเนาะเบิ่งค่ะ อ่ามื้อนี้เพิ่นได้มาเอาร้านเก่าของเฮาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพิ่นจัดการป่าเคิงบ่รู้เพิ่นมาเอาตอนใดค่ะ เพราะว่ามื้อเช้านี้ฝนตกคัก ตกคักอีหลีอีหลอเลยสาวอุดรก็เลยบ่ได้ออกมาค่ะ ปล่อยให้เพิ่นเฮ็ดของเพิ่นเอาเองเลยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เพิ่นก็ได้มาแก้ไปแบบนี้ อันนี้คือที่เก่านะคะบ่รู้ว่าเพิ่นไปไสเด้คนเอาสงสัยเพิ่นกลับบ้านค่ะนี่สงสัยเพิ่นเอาอีก อีกซีกหนึ่งไปนี่ ร้านเก่าของเราจะอยู่ตรงนี้นะคะ เมื่อก่อนนี่ค่ะ จะอยู่หมองนี้ค่ะ แล้วที่เราต่อสัญญาไม่ได้คือตรงนี้นะคะ แล้วแอนก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในในร้านใหม่หมองนี้ค่ะ อยู่ติดกันเลยนะคะลุงป้าน้าอาขานี่อยู่ติดกันเลยค่ะ นี่คือที่เก่าของเออที่ใหม่ของเราค่ะ เราจะอยู่ตรงนี้ จนว่าอยู่บ่ได้พุ่นล่ะค่ะ จะมาให้ลุงป้าน้าอาได้เบิ่งนี่บ่ได้ไกลกันเลยนะคะ อยู่ติดกันเลยค่ะ อยู่ติดกันเลยเด้อค่ะเด้อนี่ ยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่นะคะ แต่ก็สิคอยเฮ็ดไปเรื่อยๆมาฮอดร้านพอดีมาโทมกับว่าเพิ่นมาย้ายค่ะ ก็เลยอยากถ่ายรูปวิดีโอให้ลุงป้าน้าอาได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเบิ่งความทรงจำของเราเนาะค่ะเนาะอยู่ด้วยกันมาสิบสี่สิบห้าปีพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะ อืม เรามาเริ่มตรงใหม่เขาก็รู้สึกว่าใจวิววิวอยู่เด้ อันนี้ก็คือที่จอดรถของเราเด้อค่ะเด้อจอดรถใหม่ของเฮาค่ะ <laughs> เหลียวเห็นอ่าเหลียวเห็นอ่าร้านเก่ากำลังตาสิเพิ่นกำลังจะสิเอาไปค่ะนี่แต่ไม่รู้ว่าคนที่เขาจะมาเอาไปไม่รู้ว่าเขาไปไหนนะคะ นี่ค่ะ ไม่ได้ไกลกันนะคะ ติดกันเลยค่ะ พี่น้องคะติดกันเลย คนละ คนละอ่าขอบฝั่งซื่อๆหน่อยไหมค่ะ นี่เหลียวเห็นแล้วกะใจหายเนาะค่ะเนาะแต่กะนี่แหละค่ะบ่มีอย่างแน่นอนนะคะ มีพบกับมีจากค่ะ ตอนนี้เราก็จะได้ <laughs> จัดการเข้ามาในร้านใหม่ของเรานะคะ ฝนตกคักพี่น้องเอ้ย ฝนตกคักฝนตกแน่มือนี่อ่า เราไม่ได้ทำบุฟเฟ่ด้วยนะคะ นี่ร้านเขาเปิดเที่ยงค่ะเพิ่งเขามาหอดร้านนะคะ ตอนนี้เวลาอ่าอีกห้านาทีสิเปิดร้านค่ะ นี่สภาพที่แบบว่าร้านเราไม่มีบุฟเฟ่ต์นะคะเด้อส่องประตูออกไปก็สิเห็นร้านเก่าของเฮาจอดอยู่หันเพิ่นก็สิเอาไปค่ะร้านของสาวอุดรร้านเก่านี่ มันสิเป็นคล้ายๆกับว่าคอนเทนเนอร์เห็นไหมคะแล้วเราเอามาดัดแปลงทำเป็นอ่าเป็นร้านอาหาร นี่ค่ะเห็นบ่เพิ่นก็เลย เพิ่นก็เลยปาดออกนะแม่พี่น้อง ปาดออกผ่าเคิงมันสิมีอยู่สองเคิงค่ะ นี่ มันจะมีอยู่สองครึ่งนะคะ ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ขออ่าร้านเก่าไปเฮาก็มาอยู่ในร้านใหม่เนาะค่ะเนาะขอให้เฮากิจการเจริญงอกงามคือเก่าคือเหมือนเดิมลูกค้าไหลมาเทมาคือเก่านั่นล่ะเนาะค่ะเนาะอยู่หม่องเก่าค่ะ อยู่ที่เก่า ถ้าลูกค้าถามว่าเธอย้ายไปไหน เมื่อก่อนนี่บ่ได้ว่าสิอยู่หม่องเก่าเด้ เมื่อก่อนนี่ไปได้อีกที่หนึ่งค่ะ แล้วทีนี้หลายๆคนที่ติดตามสาวอุดรมาก็สิฮู้นะคะว่าสาวอุดรน่ะบ่ได้ตั้งใจว่าสิย้ายเข้ามาหม่องนี้ค่ะ เพราะว่าหม่องนี้ที่สาวอุดรอยู่นี่ เพิ่นก็มีคนเซาแม่พี่น้องเออแล้วทีนี้ แล้วที่นี่อ่า ตรงที่เราทำกระดาษเก่ากันน่ะ ตรงที่เราจะย้ายไปเฮาเฮ็ดข้อตกลงข้อเสนอของของทั้งสองฝ่ายทั้งแอนแล้วก็ทั้งเพิ่นเฮารับข้อเสนอซึ่งกันและกันไม่ได้ก็เลยไปต่อบ่ได้ค่ะ แล้วก็พอดีว่าร้านตรงที่ข้างๆสาวอุดรตรงที่สาวอุดรได้ปะณปัจจุบันนี้ คือมีบุญบุญมาให้สาวอุดรนี่ล่ะ แล้วคนที่เช่าอยู่ก่อนน่ะเพิ่นย้ายออกพี่น้อง เออย้ายออกสาวอุดรก็มามาร้านก็มาเห็นพอดี ก็เลยจัดการเว้ากับเจ้าของที่เขาเลยค่ะ เว้ามื้อนั้นได้มื้อนั้นเลยค่ะพี่น้องคะเออพอแค่ว่าเขาย้ายออก ซุมเขาต่อคิวอยู่นั่นแล้วเจ้าของร้านเพิ่นก็บ่ได้เอานะคะ เพราะว่าเฮาอยู่กับเพิ่นมาเป็นเจ้าของเดียวกันเด้ครับสาวอุดรเช่าที่ดินเพิ่นน่ะค่ะ เป็นเจ้าของเดียวกัน แล้วสาวอุดรอยู่นำเพิ่นมาสิบสี่ สิบห้าปีพอสาวอุดรว่าสาวอุดรสิเช่าต่อของเพิ่นได้บ่ถ้าผู้เก่าเพิ่นออกน่ะ เพิ่นดีใจหลายพี่น้องให้เลยค่ะบ่บ่บ่เข้าไปหาซุมที่ต่อคิวจากเจ้านี้เลย เพราะว่าเฮาก็อยู่นำกันมาโดนเนาะค่ะเนาะนี่ เรื่องค่าสอกค่าเช่าเฮาก็บ่เคยบิดบิ้วเฮาก็บ่เคยมีปัญหาน่ะแหมเพิ่นก็เลยให้เฮาเป็นผู้ต่อไปเฮาก็เลยได้หม้องนี้เลยค่ะพี่น้องคะได้หม้องนี้แอนก็มักอยู่เดะบาดนี้มักหลายกว่าหม้องเก่าหม้องว่าสิไปน่ะพร้อมเพราะว่าหยังฐานลูกค้าเฮามีอยู่หม้องนี้แล้วค่ะ ฐานลูกค้าเฮามีอยู่หม้องนี้เพิ่นก็มาคือเก่าน่ะแหมเออก็เลยดีไปอีกแบบหนึ่งค่ะเออดีไปอีกแบบหนึ่งเพิ่นก็มาจัดการเฮ็ดข้างนอกเฮ็ดข้างในเพิ่นเฮ็ดให้หมดซุหม้องซุบ่อนค่ะ นี่นะคะมื้อนี้ก็เลยได้มาเว้าให้พี่น้องฟังบ่ได้เห็นตอนเพิ่นยกขึ้นเนาะว่าเพิ่นยกขึ้นจั่งใดค่ะบ่รู้ว่าเพิ่นไปไสน่ะสงสัยเพิ่นเอาอีกเปียงหนึ่งไปอีกซีกหนึ่งไปนะคะ มันสิเบิ่งว่าเป็นสองซีกฮอยเพิ่นผ่าออกจากกันเห็นบ่คะพี่น้องฮอยเพิ่นผ่าออกจากกันแล้วเพิ่นก็ยกอีกซีกหนึ่งไปค่ะนี่ ไม่รู้ว่าน้องจะเดินทางไปไหนเอ่ยนี่ โอ้โหว่าน้องสิเดินทางไปอยู่ไสไปอยู่นำไผก็ให้เพิ่นกิจการเพิ่นรุ่งเรืองก็ให้เพิ่นขายดิบขายดีคือสาวอุดรเนาะค่ะเนาะนี่ไผเอาไปก็ให้น้องอยู่นำเพิ่นแบบขายดิบขายดีคือกันกับสาวอุดรนั่นล่ะค่ะก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง อ่าคลิปนี้คลิปความแห่งความทรงจำมาให้ลุงป้าน้าอาได้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องคะนี่ให้เบิ่งร้านเก่าๆของเฮาว่าเป็นลักษณะจั่งใดนี่ค่ะเพิ่นก็เก่งคักพี่น้องอืมเก่งคักมาเอาไปเก่งคักค่ะพี่น้องคะสาวดอนซื้อมาสาวดอนก็ซื้อมาเป็นเปียงแบบนี้เด้ซื้อมาสองเปียงค่ะถ้าเขาไปเบิ่งไกลๆนี่สิค่อนข้างใหญ่และค่อนข้างกว้างทีเดียวเลยดิแต่ละเปียงนี่พี่น้องนี่เออฝนมันตกสาวดอนก็บ่อยากบ่ได้อยากไปถ่ายนะคะเพราะว่าหลายๆคนก็สิเห็นข้างในไปแล้วจังซี้เนาะค่ะเนาะก็เลยถ่ายให้เบิ่งแต่แบบนี้เพิ่นเอาไปแบบง่ายๆเลยดิพี่น้องเออเพิ่นนี่เฮ็ดดีคักเฮ็ดง่ายคักแบบ แบบจั่งใดล่ะ ไม่เหมือนบ่คือบ้านเฮาน่ะเนาะบ้านเฮาถ้ามีในระบบมันก็สิง่ายคือกันจั่งซี้ในความคิดของสาวอุดรสาวอุดรก็บ่เคยเห็นบ้านเฮาเนาะค่ะสาวอุดรก็เห็นแต่อยู่นี่เฮ็ดสาวอุดรเอามาสาวอุดรก็มาแบบนี้เด้ ป้าย <laughs> ป้ายเก่าก็บ่ได้ถอดออกที่พี่น้องคือแม่นสิไปถอดออกก็ป้าย ป้ายเก่าขึ้นมาบ่นั่นซั้นเด้ ก็คิดอยู่แต่ว่าเพิ่นได้เอาขึ้นไปหันแล้ว ก็บ่ได้อยากเอาลงมาเอาออกมาปานใดกะอื้อเดี๋ยวสิสั่งตัดเอาใหม่ดอกเนาะค่ะเนาะ อันนั้นก็ไปค้ำไปคูนนำผู้ข้างหน้าซะให้เพิ่นไปเปลี่ยนชื่อเอาใหม่ใส่ใหม่ซะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะนี่โอ้ย มากับสายฝนเลยค่ะไปกับสายฝนเลยค่ะน้อง Nion's Thai เก่าของเราเนาะค่ะเนาะไปเด้ออีหล่าเอ้ยไปโศกไปหมานไปค้ำไปคูนนำเพิ่นค่ะ ไปค้ำไปคูนนำผู้ใหม่เด้อ สาวดอนกะสิ เริ่มต้นใหม่จากหม้องนี้ล่ะค่ะ หม้องที่เฮาเข้ามาอยู่ใหม่ก็ให้ค้ำให้คูนให้โชคให้หมานคือเก่านั่นล่ะ นี่ ประมาณนี้เลยค่ะว้าว คลิปแห่งความทรงจำนะคะคลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งคลิปแห่งความทรงจำค่ะไปแล้วนะคะ ร้านของเรานะคะเพิ่นมาหับไปเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ คันนำทางออกแล้วนะคะคันตัวเล็กตามทางนำทางนะคะ คันใหญ่นี้ ก็จะไปทีหลังค่ะพี่น้องคะ นี่นะคะ ไปเดี๋ยวเราออกไปเปิดประตูร้านดูกันนะคะนี่ค่ะ ไปแล้วนะคะ <laughs> เพิ่งค่ะ ไปแล้วนะคะ ร้านของเราไปแล้วค่ะพี่น้องคะนี่ เบิ่งฟังนี่ ว่าได้ล้างเลยนะคะ เคลื่อนย้ายไปแล้วค่ะไปอยู่กับเจ้าของใหม่ก็ให้โชคให้หมานคำคำคุ้นคุ้นคืออยู่กับสาวอุดรเด้อหั่นค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปค่ะโชคดีโชคดีมีชัยค่ะ เพิ่นไปทางนี้ค่ะพี่น้องคะนำทันพอดีพี่น้องเบิ่งค่ะ ไปแล้วนะคะ ร้านของเราไปแล้วค่ะ